เออเยนะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณพี่ด้วยนะคะ โอ้แจกหมดเลย
อู่พีทีการช่าง ศูนย์ แปด สี่
มีไหมคะ
สอง สาม เจ็ด สาม ห้า แปด แปด ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ไว้หน่อยนะ
ตอนนี้ทางช่างได้ปรับปรุงแก้ไข ในการยกให้ได้รับน้ำหนักมากยิ่งขึ้น โดยทีมงานมืออาชีพ อู่พีทีการช่าง บริการต่อดัม รถกระบะ ต่อดัมกระบะ อาจจะท่านอาจจะเอารถมาทำเองก็ได้ หรือว่าซื้อจากทางร้านก็ได้ อย่างตอนนี้มิตซูไซโคน อีซูซุนิสสันบิ๊กเอ็มตอนนี้มีอยู่สามคัน คันละไม่ถึงแสนหรือว่าแสนต้นๆครับ อ่ามาดูได้นะครับ อู่พีทีการช่าง ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ราคาเป็นกันเองมาตรฐานเหล็กหนา โอเคครับผม ใครสนใจติดต่อมาครับ รถสไลด์ยกได้ทั้งปิกอัพ รถเก๋งรถตกคลอง เราสามารถดึงขึ้นมาได้ให้เรียบร้อยเลยครับ ผมบริการถึงที่ติดต่อที่อู่พีทีการช่าง อู่พีทีการช่าง ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม เจ็ด สาม ห้า แปด แปด ครับผมสวัสดีครับ